ก็สวัสดีชาวคนหนุ่มทุกคนครับช่องภูมิมาแล้ว เล่นเกม Ben10 ตอนเด็กดีกว่า ตอนเด็กก็โหดเหมือนกันนะจ๊ะ ปล่อยไปก่อน มา โหดพืชมาเลย เข้าไปพืช เรียกพืชออกมา นี่ ไปจ้ะ พืชที่มันโหด ไม่เรียกพืช โหนโหน เฮ้ยเหี้ย โหนแล้วเนี่ย หมาป่าตีแรงยังเลย พืชมา ตัวนี้มันมือยาวต้องฟาดให้เร็ว หมาป่ายักษ์ มาดิครับเรียกพืชเลย พืชจะกินซะ มาแล้วจ้าพืชจ๋า โอ้ย เราต้องกดสี่เหลี่ยมยาวๆนี้ ยาวซ้าย ไปขึ้นบันไดไม่ขึ้น ตรงนี้อีกแล้วเนี่ย มันคืออะไรกันตรงนี้ ยังจะหมด มันขึ้นไม่ได้เนี่ย เอาตกไอ้เหี้ยตาย โฟอาร์มมาทำไมโฟอาร์ม ความปล่อย ความทุบดิน ฮิปบัต ฮิปบัตปล่อยไฟ ปี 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 สัตว์เล็กวิ่งเร็ว ไม่มีเอ็กซ์เล็กวิ่งเร็ว ไม่วิ่งโคตรเร็ว คันนั้นเบาหมุนได้ บอลหมุนได้ หมุนตอนนี้เลย โอเค ดูกันต่อดีกว่า มาเหมือนเดิม จะขึ้นไปยังไงวะเนี่ย โอ้ขึ้นไปอย่างงี้ไม่ได้ ต้องโหนนะ ตัวพืชกูไหนเนี่ย ตัวพืช